จีนเดินหน้าผลักดันการเป็นผู้นำด้าน AI มุ่งพัฒนาระบบการศึกษาให้มีความทันสมัย โดยล่าสุดโรงเรียนในกรุงปักกิ่งเปิดสอนหลักสูตรปัญญาประดิษฐ์ให้กับนักเรียนระดับประถมและมัธยม เน้นส่งเสริมทักษะด้านเทคโนโลยีให้ทันกับยุคสมัย เพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายในการเป็นผู้นำด้าน AI โดยประกาศแผนเปิดหลักสูตร AI สำหรับเด็กประถมและมัธยมที่เริ่มใช้ตั้งแต่ช่วงกันยายนปี 2025 อย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อปีการศึกษา ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากความสำเร็จของ DeepSeek สตาร์ทอัพจีนที่สามารถสร้างโมเดล AI และใช้งานได้เทียบเท่ากับบริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ แต่ใช้ทรัพยากรน้อยกว่า จึงทำให้กลายเป็นที่น่าจับตามองจากทั่วโลก และรัฐบาลจีนยังมุ่งเน้นการสนับสนุนการประยุกต์ใช้โมเดล AI ขนาดใหญ่ รวมถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะรุ่นใหม่ โดยเน้นย้ำว่า AI สร้างโอกาสให้กับการศึกษา การที่จีนให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังคนด้าน AI จากการปลูกฝังความรู้ให้กับเยาวชน ที่จะช่วยเพิ่มความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีให้กับประเทศ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนให้หลายประเทศต้องเร่งพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับการแข่งขันในอนาคต เพื่อผลประโยชน์ในประเทศของตนเองด้วยเช่นกัน